มุ้งจีบอิสระที่ไม่มีเสาข้าง สามารถเลื่อนและเห็นมือจับของกระจกได้
พีเน็ต กล้าที่จะเปลี่ยน
สวัสดีครับ พบกับ PNET ครับ กับบ้านหรูสไตล์โมเดิร์นครับ บ้านหลังนี้โครงการนี้ใช้วงกบของ TOSTEM ซึ่ง PNET เองก็มีมุ้งพับจีบกรอบมุ้งที่มีสีเดียวกันกับ วงกบ TOSTEM สีพิเศษสีนี้นะครับ ทนต่อสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นทนแดด ทนฝนนะครับทนแสง UV นะครับรับประกันสีจืดจาง 15 ปี
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
มุ้งพับจีบของ PNET นอกจากจะมีสีพิเศษที่เป็นสีเดียวกับวงกบ TOSTEM เรายังมีคุณสมบัติพิเศษคือเราไม่มีเสา fix อยู่ด้านข้างทำให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น เพราะเป็นรุ่นอิสระ สามารถเลื่อน หลบมือจับของกระจกได้ จับได้สะดวกยิ่งขึ้น
Premiumbeat.com.
และยังสามารถที่จะเลื่อน เก็บ ด้านซ้ายหรือด้านขวาได้
Premiumbeat.com.